อีกพูหนึ่งครับ มากินต่อ กรอบนอกนุ่มในครับพี่น้อง ยั่วๆ เด้อนี่ครับ ยั่วๆ มาเด้อ มาเด้อ ทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟครับผม มาลองชิม กินยั่วเหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม กลับมาพ้อกันคือเก่าครับผม กับบ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวนิพนธ์ได้ทุเรียนมาครับผม เป็นทุเรียนศรีสะเกษครับผม ทุเรียนภูเขาไฟครับผม หมอนทองภูเขาไฟ จากศรีสะเกษเลยนะผมนี่ ได้มาลูกหนึ่งครับ นี่บ่าวนิพนธ์ก็สั่งออนไลน์เอาเด้อครับผม ลองชิมเบิ่งครับ สั่งมาชิมเบิ่ง แล้วก็มื้อนี้ก็สิมาปอก มาแกะเองครับ มา อุปกรณ์มีหยังแหน่ครับ นี่ถุงมือครับ บ่าวนิพนธ์ซื้อมาแล้ว <laughs> แล้วก็มีดครับผม มา ลุยเลย ทดสอบเบิ่งครับ ทดลองเบิ่ง ว่าสิปอกเป็นบ่ มากินยั่วๆ เด้อพี่น้อง ไป การปอกทุเรียนนี่ อุปกรณ์นี่ต้องครบครับ อุปกรณ์เซฟตี้ครับผม เดี๋ยว ลูกนี่ 3 กิโล 6 ครับ สั่งออนไลน์ มา นี่ครับ เดี๋ยวสิกรีดตามร่อง นี่บ่าวนิพนธ์บ่ทันได้กรีดครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เป็นจั่งใดเนาะ เป็นตาได้กินบ่พี่น้อง เอาจากพูก่อนนะ ได้กินบ่เนาะ เบิ่งอัน เบิ่งพ่อค้าปอก เพิ่นคือปอกง่ายแท้ มีดเพิ่นคมบ่ฮะ ห่วย ห่วย เบิ่งพี่ สุกแล้ว <laughs> กินฮอดไส้ไปครึ่งนึงแล้วพี่น้อง มา ไว้นี่ซะก่อน ลองชิมเบิ่งครับ เทื่อละพูครับ เริ่มสุกแล้วนะครับเนี่ย กลิ่นนี่บ่ค่อยหอมคือของระยองนะครับ จานอยู่ไส บ่ต้องผ่าหลัง <laughs> มันหลุดออกมาเลยพี่น้องเอ้ย มากินอ่างครับ กลิ่นสิบ่ค่อยมีครับ โอ้ เปลือกย่างหนาวะ มากิน มาชิมโชว์พี่น้องครับ กินอ่าง ได้แล้วพี่น้อง ว้าว ทุเรียนครับ นี่ ทุเรียนเฮาก็ได้มาแล้วครับ ปอกมาพูหนึ่งเลยนี่ มุ่นเอเล่ โอ้ ทางที่ดีนี่ ให้พ่อค้าเพิ่นปอกให้ดีกว่าครับ อันนี้บ่าวนิพนธ์สั่งออนไลน์มาก็เลยต้องปอกเองนะครับ ลองชิมเบิ่งครับ ทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟจากจังหวัดศรีสะเกษครับผม กลิ่นนี่สิบ่ค่อยมีแล้วครับ เม็ดก็เป็นสีเนี่ย เนื้อลูกนี่นี่ บ่าวนิพนธ์ที่กินอยู่นี่คือเป็นกรอบนอกนุ่มในครับ หวาน แต่กลิ่นบ่ค่อยมีครับ แซ่บนะครับ มากินอยู่อะ ครั้งแรกครับผม ที่กินหมอนทองภูเขาไฟนะครับผม ครั้งแรก ครั้งแรกพี่น้อง ผ่าเอง กินเอง ทดสอบเบิ่ง ยั่วๆ ครับ สั่งออนไลน์ครับ หวานอยู่นะ ฉีกออกเป็นเนื้อไก่คือกันครับ หวาน นี่ อีกพูหนึ่งครับ มากินต่อ กรอบนอกนุ่มในครับพี่น้อง ยั่วๆ เด้อนี่ครับ ยั่วๆ มาเด้อ มาเด้อ ทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟครับผม มาลองชิม กินยั่วเหมือนเดิมครับ ผ่าบ่เป็นพี่น้อง อาจสิบ่งามนะครับผม มีดบ่คมปานใดครับ แซ่บคือเก่า โอ้ แซ่บอีหลีพี่น้อง หมอนทองภูเขาไฟ สมคำล่ำลือครับ นี่แหละเขาว่าที่เด็ดเมือง ที่เด็ดเมืองศรีสะเกษอะ ฟินมาก แซ่บคัก เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนครับผม กินบ่เบิดดอกพี่น้อง กินเบิดไปสองพูใหญ่ๆ ครับผม แล้วพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่มาติดตามรับชมบ่าวนิพนธ์ในคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ แล้วพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อครับพี่น้อง บ๊ายบายครับผม